สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะ1นาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนศีลกับสมาธิหรือการกู้หนี้กับการใช้หนี้ครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการทำผิดศีลเท่ากับกู้หนี้ และความกังวลใจในขณะนั่งสมาธิเท่ากับใช้หนี้ ซึ่งความกังวลก็คือเพื่อนสองหรือที่เรียกว่าวิปัตติสารบริโภชกังวล ดังนั้นการรักษาศีลจึงมีความจำเป็น ทำให้ไม่มีความกังวลในขณะนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะอยู่ป่าหรือวิเวก และถ้าทำศีลให้บริสุทธิ์ไม่กังวลปิติและสุขก็จะเกิดง่ายครับ กลับมาพบกับธรรมะ1นาทีได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อนุโมทนาบุญครับ